โอ้ชะโอ้โอ้ชะโอ้โอ้ชะโอ้โอ้ โหโห โหโหโหลงหลุมก่อน โอ้ยไม่โคตรเดือดเราต้องคอยขูดหมอกควันให้เพื่อนโอเคนี่แหละเชี่ยยังกับในหนังเราต้องคอยปาดควันสโมกกี้ ปาละ โหนี่บินเข้าข้างในด้วยเหรอ เดี๋ยว เอาว่า Millennium Falcon โอ้โหดูดิ จะแค่ เฮ้ยแตกกันเนี่ย Millennium Falcon Star Wars Battlefront เนี่ยถูกพัฒนาโดยทีมงานเดียวกับทีมที่พัฒนาเกม Battlefield นะครับผมหรือก็คือทีมงาน DICE นั่นเอง ซึ่ง Star Wars Battlefront เนี่ยจะให้เราสวมบทบาทเป็นตัวละครจากภาพยนตร์ Star Wars นะครับไปลุยกันในสงคราม Star Wars กันแบบโอ้โหจุกๆเลยคือแบบว่าใครแม่งบ่นว่า Stormtrooper ยิงปืนไม่แม่นนี่มึงไปเล่นเองเลย หรือมึงอยากเป็นเจไดเป็นซิธคนไหนมึงก็ไปเล่นเองเลยหรืออยากจะขับยานยิงกัน มึงก็ไปเล่นเกมกันได้อีกเหมือนกันโอ้โห มีให้หมดคือมีโหมดเนื้อเรื่องโหมดออนไลน์นะครับมีให้หมดเลยนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยเปิดมาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับทั้งเรื่อง performance คือตัวเกมเนี่ยมี performance ที่ดีนะครับผมไม่มีอาการ frame rate ตกไม่มีบั๊กรวมถึงแสงสีเสียงงานด้านภาพด้านแอนิเมชันต่างๆการออก skill ของตัวละครเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะทำได้ดีมากเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่มีดราม่าตอนเปิดตัวเลยเนี่ยมันก็น่าจะไม่ใช่ EA นะครับผมแน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบ Pay to Win นะครับผมก็คือเป็นระบบที่คุณสามารถเติมเงินเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นได้นะครับโอ้โห EA เอ้ยมึงจะไม่เอาสักเรื่องก็คือไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> ทีนี้เนี่ยไอ้ระบบนี้เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันถูกแบนไปแล้วนะครับผมว่าคือมันไม่ควรจะมีระบบเนี้ยเข้ามาในเกมแล้วนะครับซึ่งหลายๆเกมก็กำลังพัฒนาพวกระบบ Battle Pass ใช่ไหมหรือว่าการเติมเงินเพื่อซื้อ skin ซื้อของแต่งอย่างเดียวนะครับผมแม่งก็เลยทำให้แบบว่าเกิดกระแสแง่ลบกับเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ย EA ก็ต้องยอมถอดระบบนี้ออกไปนะครับแล้วก็กลายเป็นการไป up level ของตัวละครนั้นๆเพื่ออัปเกรดการ์ดหรือ skill ในเกมแทนนะครับออกจะเป็น RPG แบบออนไลน์แล้วด้วยไหม <laughs> คือ skill ใครแบบว่าโหดนี่ก็คือมึงโดนตบยับเลยนะบอกให้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับระบบนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือถ้าเทียบกับผู้เล่นที่เป็นเทพทูกับผู้เล่นปกติทั้งหมดเนี่ยผู้เล่นปกติเนี่ยมันก็แทบจะมีเยอะกว่าแหละ ซึ่งโดยรวมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบว่าโหค่อนข้างสนุกเอาเรื่องเลยเสียอย่างเดียวจริงก็คือไอ้ระบบ Pay to Win นี่แหละแม่งเอ้ยจนกระทั่งเกมแม่งแจกฟรีเว้ยโอ้โหคือตอนแรกเนี่ยผมก็ดีใจมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยคนจะกลับมาเล่นกันเยอะแน่ๆเลยว่ะทีนี้แหละจะได้เล่นโหมดอื่นๆบ้างเพราะว่าในช่วงท้ายๆของตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียกว่ากริบแล้วนะครับ โหมดเนี่ยแทบจะเหลือแค่โหมดไม่กี่โหมดเองนะที่ยังมีคนเล่นอยู่ค่อนข้างจะหาห้องยากเลยทีเดียว แต่ที่ไหนได้เนี่ยการปล่อยฟรีครั้งเนี้ยกลับพายอดมนุษย์มาแบบโอ้โหแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ กูเจอโซโลแม่งนัดเดียวตายมั่ง <laughs> ยิงข้าม map ทะลุกำแพงเจไดล่องหนได้หรือว่าแบบว่าเปลี่ยนตัวระหว่างเล่นได้ไง <laughs> กูเครียดเลย คือหลายรูปแบบมาก มันกลายเป็นช่วงที่แย่ที่สุดของเกมไปเลยนะครับผมทำให้ผมเนี่ยเลิกเล่นไปเลยแหละแทนที่จะได้ติดหนึบกันต่อไปยาวๆต้องเลิกเล่นแม่งเฉยเลย <laughs> จนกระทั่งวันนี้นะครับผมโอ้โหเราก็เช่นเคยนะครับเราจะลองกลับไปเล่นเกมนี้ดูว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะยังมียอดมนุษย์ไหมซึ่งก็ใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยรู้สึกยังไงหรือว่าใครที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับผมมีความรู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็ส่วนใครนะครับที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe เชิญกดข้างล่างให้ผมนิดนึงนะครับผมโอเคไปครับผม let's go กันเลย ก็โอเคครับผมมาเรามาดูอะไรเล็กๆน้อยๆกันเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยเรามีแบบว่าโหสุดยอดคอลเลกชัน โอ้โหฮีโร่แบบว่าเยอะมากแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าที่มันมีระบบการ์ดนะครับก็คือว่า นี่เลยครับ คือเราต้องไปเล่นตัวนี้ให้เยอะๆนะครับผมเพื่อให้เวลเนี่ย kylo ren ของผมก็จะเป็นเวล 99 นะครับผมซึ่งตันหมดแล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือมันไม่ได้นะต้องเติมแล้วก็สุ่มกล่องเอาหรือว่าเก็บตังค์ในเกมแล้วก็ไปเปิดกล่องสุ่มเอานะครับว่าเราจะได้ การ์ดม่วงหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ได้อัพเวล ตัวนี้ skin เยอะดีนะครับแล้วผมก็ไปเลือกเป็นอันนี้มาไงมันก็เพิ่งอัปเดตมาเรื่อยๆนะช่วงท้ายเกมละอะไรประมาณนั้นสำหรับด้านของตัวละครด้านการอัปเกรดตัวละครนะครับผม โอเคทีนี้โหมดโอ้โห เล่าและยาวมาก <laughs> part ใน intro ยาวมากก็คือ multiplayer นะครับก็จะมีโหมดนี่เลยเห็นปะคือเราจะมีแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นภาคแหละเนี่ยภาค1ถึง3อะไรแบบนั้นอันนี้ก็ภาค5ถึง6แล้วก็7ถึง9ใช่ป่ะเล่นเป็นภาคเป็นภาคไปก็จะมีตัวละครในภาคนั้นๆแล้วก็ด่านในภาคนั้นๆนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเหมือน ฮีโร่ตีกันนะครับผมแบบว่าเจไดตีกันกับซิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโหมด 4v4 แล้วก็ 2v2 แบบดวล 1-1 ไงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็นี่โอ้โหแบบเล่าไม่จบจริงๆก็คือโหมดสุดฮิตก็คือ Galactic Assault นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Starfighter ก็จะเป็นแบบว่าขับยานโอ้โหโคตรโคตรมันนะอันนี้คือชอบเหมือนกันนะแล้วก็นี่เป็นโหมดเล็กๆน้อยๆเหมือนอย่างอื่นนะครับผมแบบว่าเล่นเป็นตัวพิเศษบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นทหารตัวพิเศษเอาแล้วก็อันนี้ก็จะเล่นเป็นตัวไอหมีอ่ะ <laughs> คอยจัดการ Stormtrooper นะนี่ก็มันอยู่นะก็เดี๋ยววันนี้หลักๆเราจะพยายามเล่นเป็นโหมดหลักๆให้ละกันก็จะเป็น Galactic แล้วก็ Starfighter แล้วก็การดวลดาบละกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเราอยากจะเล่นแบบว่าคนเยอะๆเล่นได้ทุกโหมดนะครับผมต้องไปเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับก็คือ1ต้องมีเน็ตแรง2ก็คือมาเปลี่ยนเซิร์ฟตรงนี้นะครับผมเนี่ยเข้ามาที่ option ใช่ป่ะ แล้วก็ EA Account แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเยอรมันนะครับเนี่ยดู ping ดิ เราจะแบบเสียเปรียบหน่อยนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เล่นโหมด มากขึ้นแหละถ้าเราไปแบบว่า ไปเล่นเซิร์ฟอื่นนี่ค่อนข้างจะหาห้องยากนะครับผมต้องมาเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะนี่ครับมาละ ก็คือนี่นะครับโอ้โหเราสามารถปรับเปลี่ยนแบบว่าปืนได้แล้วก็แต่งปืนได้อีกนิดหน่อยด้วยนะ <laughs> แต่ว่าผมขอใช้เป็นกระบอกนี้แล้วกันแต่มันมีให้เลือกจริงๆหลายกระบอกมากทีนี้การ์ดนะครับผมก็ใครอยากเอาอุปกรณ์อันไหนใส่เข้าไปก็สามารถเลือกไปได้เลยนะนี่มีป้อมปืนปืนระเบิด <laughs> โอ้โหมากมายเลยทีเดียวโอเคก็คือโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นแล้วก็เก็บ Battle Point นะครับผมเพื่อจะเอามาแลกเนี่ยตัวละครต่างๆอย่างเจไดอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ถึง 4,000 แต้มเลยนะเพื่อที่จะแบบว่าแลกเอาไปเล่นในเกมได้ไงนี่มันด่านแบบว่าไอ้
Those ATM-6s look tough, but they're not invulnerable if you have a group of daring, resourceful resistance fighters on your side.
ทะเลเกลือ ป่ะ แบบว่าเนี่ยแดงๆไอ้ภาคใหม่แล้วนะเนี่ย โอ้โหแม่งฉากอย่างสวย
With me? Here's the plan.
เฮ็ดแค่
Ion disruptors to soften them up,
เงาเป็นเงาโอ้โหไม่ได้เสพ
ski speeders and artillery to take them out.
บรรยากาศมานานสวยว่ะโอ้โห
Go.
มาเลยพี่
Buy our people time to escape.
พี่ครับเจ้า ไอ้แค่สไหนยิงกูตาย กำลังชมฉากเลยเวนมาไม่เป็นไร เอาใหม่ เกิดกับเพื่อนได้ ไม่มีชุบตายแล้วตายเลยด้วย เราต้องเก็บพวกปืนพิเศษเพื่อไปยิงไอตัวหุ่นนี้นะครับจำชื่อไม่ได้ว่ะ ATM6 เนี่ย ยิงแม่งเลยยิงก่อนค่อยว่ากัน ยิงไปก่อนอุ้ยอุ้ย โอ้โหด่านกี้แคมป์ ไอพวกกี้แคมป์ โอเคมีเฮ้ยหรือว่าเราควรเล่นสไนปะ สักหน่อยไหมล่ะ สัก หน่อยไหมล่ะเล่นให้ทุกตัวไง
Ion disruption accomplished. Get that walker in your sight.
แบบว่า ให้ผู้ชมได้ดู กัน
Don't let up.
ไหนมันมีไหมอยู่แถวนั้นใช่ไหม เฮ้ยจะอะไหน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  อยู่ไหน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ตายเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวขอเล็งเน่งๆหน่อยพี่
We have reports of Kylo Ren having joined the enemy.
<laughs> เอาว่า
On that ATM-6 now.
ยิงเข้าไป
Artillery, help out, or take out some time.
ต้องแบบ นี้ ต้องยิงเข้าไปเฮ้ยข้างบนมันมีคนด้วยนั่นแหละ โอ้ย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 
Elite agent now arriving!
โอ้ยไม่ได้แล้วโอเค เฮ้ยมันมีติดกับดักนี่ด้วยเหรอวะ เฮ้ยเอาว่ะ จำอะไรไม่ได้แล้วนะเนี่ยนานมาก ตั้งแต่แจกฟรี ระวังมันยิงนะเพื่อน นั่นไง นั่นไงท่านจา anakin ปกป้องหน่อย โปรเทคผมโอ้ชอโอ้โอ้ชอโอ้โอ้ชอโอ้โอ้ โหโห โอ้โหโหลงหลุมก่อน โอ้ยไม่โคตรเดือด สงคราม Battlefield จริงๆ โอเค สงคราม Star Wars ว่ะ อุ้ยอุ้ยมันจะเห็นแล้วป่าวะเนี่ย โอ้โหเป็นหนอนเลย เฮ้ยมาเลยโอ้โห กูเป็นรถทำอะไรได้บ้าง
You want instructions?
ทำอะไรได้บ้างครับ
They're smart and brave.
ยิง โอเค
Figure it out on the way.
เออเฮ้ยเอายิงโดนด้วยป่ะเฮ้ย เอาว่ะ
They just got Captain Phasma to lead them.
ฮึบโอ้โหเราต้องคอยขูดหมอกควันให้เพื่อนโอเคนี่แหละ
Stop that ATM-6 before it gets to the mech.
เชี่ยยังกับใน หนัง ปาดได้ไหม ยิงได้ป่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณชนอะไรเนี่ยไปเลย เฮ้ยกูไม่ยิงแล้ว <laughs> ไม่ยิงแล้วครับ เพื่อนๆ ผมขอไม่ยิงแล้ว โอเค เราต้องคอยปาดควันสโมกกี้ <laughs> ก็บอกเลยว่าไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมนะครับ ไปควบคุม control เออ drift เออเอาควันไปอย่าให้มันเห็นเพื่อนเรา คอยปิดคอยปิด <laughs> กูไม่เล่นแล้วเฮ้ยแย่ละเพื่อนโดนละ อุ้ยอุ้ย ดึงเข้ามานี่ มา สับเข้าไป สับเข้าไปอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวพวกมันเยอะพวกมันเยอะพวกมันเยอะอย่าตายนะ อย่าตายอย่าตาย สวยเพื่อน โอ้ยอุ้ย เฮ้ยสู้มันไม่ได้ว่ะ เอาว่า ไอ้นี่มัน ภาคหนึ่งเลยปะ อันเนี้ย โอ้โหแล้วบรรยากาศอย่างได้อะเจ็ดเค มาแล้วแต่ เฮ้ย ฮึด ยิงเข้าไป เออ ยิงเข้าไปเออ ไม่ใต้เว้ยเฮ้ย รีเลือดก่อน รีเลือด โอ้มันอยู่ในรูนี้กันเยอะว่ะ เดี๋ยวรี กิ้งไปแล้ว โคตรเท่ตะแนตะแนแต ยิงตะแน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 เออ เฮ้ยกลางโล่ อยู่ไหนอีก เดี๋ยวโอ้ตรงนี้โอเค กลางโล่ปุ๊บปุ๊บเผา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  เผาเผา โอ้เกาะเราหนาเกาะเราหนาจัด ฮึบมาดิ เผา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 เกาะจะหมดไปละกู <laughs> เออกูไปเล่นเป็นเจไดก็ได้กูเล่นเป็นนี่แล้วกันอึดเจ้า เผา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  เฮ้ยมันว่ะเฮ้ย เฮ้ยกิ้งดิกิ้ง เป็นเฮฟวี่เองเพื่อน รถถัง มาแวว รถถังมาแวว ยิงเข้าไป เฮ้ยเอาว่า เฮ้ย ชนะไง มาครับโอ้โหแล้วนี่เรามาอยู่กันในโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่คือแบบว่าไม่ค่อยเจอแล้วนะ โอ้โห ยัดเข้
Not defenseless.
เอาว่า
Destroy those generators. They power that laser.
โอ้โหแล้วดูหินดิ เชี่ยเอ้ย แค่เข้ามาบินเล่นชมบรรยากาศอย่างนี้ก็โคตรมันแล้วไปเราชมบรรยากาศกันไปด้วยแล้วก็เล่นกันไปด้วยนะครับ นี่ยิงเข้าด้วยเหรอ โอ๊ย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 เราต้องไปทำลาย พวกเชียนี่โอ๊ยโอ๊ย ซ่อมก่อนซ่อมก่อน โหมันมีคนเยอะว่ะ คนเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย ตะกี้ถือว่าไม่เห็นอะไรละกันโหนี่ยานมันเหมือนกับว่าเหมือนยานตอน luke ขับเลยปะ ยิงเข้าไป ยิง เข้าไป
Protect your fighters from the First Order.
เออสวย มีคันนั้นอีกเออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราควรจะยิงลำไหนดี ลำนี้แล้วกันเออวู้ฮู้เราขอลองลำนี้บ้างดิ ยาน <laughs> ปุกลุกมาก ปลาละ โหนี่บินเข้าข้างในด้วยเหรอ เดี๋ยว เอาว่า <laughs> เกิดการเรียนรู้อ่ะได้เลยพี่ มาเดี๋ยวผมจะพยายาม เล่นโหมด ฝั่งกบฏแล้วก็ไปเล่นฝั่งจักรวรรดิให้ดูบ้างนะครับผม ยิงเข้าไป
That bunker buster's running on empty.
ยิงเข้าไปเอ อสวย
Do what you can to keep it in the fight.
ว้าวไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย control ไม่ได้ Millennium Falcon ฮันโซ เอาละ กูมีเป้าหมายละ ไปเลยเพ่เก็บตังค์ ซื้อ Millennium Falcon โหดูดิดูดิ ลำนี้ลำนี้ลำนี้เอาลำนี้ ไปเลย เออ ลำนี้ลำนี้เราอย่าไปอยู่กลางดงเออเดี๋ยวไปดูกลางดงนะครับ เพื่อความปลอดภัย
First Order have taken out a bunker buster.
<laughs> เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเล่นรอบนี้ดีกว่าเหมือนรอบนี้จะโอเคอยู่ นะครับ ไปเลี้ยว
Well done. The turbo lasers are down.
ปึ๊บ
Start thinning out those ties.
ชะลอหน่อย ชะลอเครื่องหน่อยโอ๊ยโอ๊ยเออ Millennium Falcon โอ้โหดูดิ ยัดแค่ ไปชมฉากก่อน
Troop transport's making a run for it.
กูไม่ทำภารกิจ กูชมฉากยิงเข้าไปปิ้ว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 เออโอ้โหแล้วยานแม่งถึกจัด มึงต้องลุมอ่ะมึงต้องลุมยิงกูอ่ะ เออ เฮ้ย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 ไม่ได้ประมาทนะเนี่ย ไปละ ไปละครับ เฮ้ยแตกกันเนี่ย
That's almost all the transports. Finish off the rest.
Millennium Falcon โอ้โหดู แค่ นี่คืออยู่บนอวกาศเหนือโลกโอ้โห ดูทำฉากดิ ให้ตายเหอะเดี๋ยวชมฉากก่อนเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย <laughs> เราพาทุกท่านชมฉากก่อนนะครับปะโหมดนี้คือถ้าไม่เล่นเซิร์ฟเยอรมันนี่แทบจะหาห้องไม่ได้เลยนะ แล้วก็การควบคุม ยานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ เป้าหมายของเราก็จะไม่ยากเท่าไหร่นั่นก็คือ ถล่มเป้าหมายแต่ว่ากูขอนี่ก่อนแล้วกัน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โหเดี๋ยวมันจะแตกกันนะ <laughs> มาแล้วเราเปลี่ยนยานบ้างนะครับโอ้โหมาเป็นแบบว่าสายแท้งบ้างเลือดเยอะๆจะได้แบบว่ายิง แบบถล่มถล่มหน่อยเดี๋ยวดูดินี่ใครเอ่ยขอยิงหน่อยครับ ขอยิงหน่อยครับ ไป โอ้โหช้าหน่อยแต่ว่าค่อนข้างจะอึดเลยนะยานลำนี้ อุ้ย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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยโหดเกินพี่ชอบโดนยิงหลังว่ะเฮ้ย ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้ไปละมา เอาจริงแล้วครับมาเราไม่แบบว่าชมฉากเล่นกันแล้วนะ แล้วพอละ พอละ ป้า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 โอ้โหล่วงกาวแต่ว่าไม่ใช่เรายิงแค่นั้นเอง ยิงแม่ง <laughs> โดนแน่นอน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อุ้ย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 เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ได้พุ่งไปแล้ว หลบก่อน เข้าที่แคบเข้าร่องแคบฮึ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 บ แอบไงแอบไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังตามอีกเหรอ ใจเย็นเพื่อนพอแล้ว ยอม เดี๋ยว เราจะกลับขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเราแพ้แล้วเหรอ โหโดนลุกจนแพ้เลยว่ะ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยิงเข้าไปปึ๊ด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 นี่ไง ยิงเข้าไปมีตรวจติดตามโดนไม่โดน มันหนีเว้ยมันหนีมันหนี
Republic targeting battleship control tower.
มันหนีมันหนี
Flaw detected. Defend.
อุ้ยอุ้ยเราเผื่อไปเร่งเครื่องว่ะ เดี๋ยวตามเอากระลำนี้ให้ได้ <laughs> ว้าวมันเว้ยเฮ้ย โอ้โหโคตรได้อารมณ์ ไปละ ยิงเข้าไป ข้างหลังตาม ไม่สนเอาข้างหน้าก่อน เอาว่า เพื่อนเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว มี โอ้โหนี่มัน Millennium Falcon นี่ ยิงเข้าไปมันช้า มันช้าเพราะนั้นกูยิง ตามว่ะเฮ้ย เฮ้ย ฮานโซโล่ เราขอตามหน่อยนาย เราขอยิงตูดหน่อย ยิงตูด เรายิงตูดนะ <laughs> เฮ้ยชนมันมากเกินว่ะ มาละแต้มกูมาละเฮ้ยลำไหนดีเฮ้ยโอ้โหลำนี้เราไปอัพมาแบบว่าเยอะแล้วเหรอเนี่ย งั้นขอลำนี้ดูก่อนเลยละกัน จริงๆผมไม่น่าจะไม่ได้อัพนะครับ <laughs> น่าจะแบบว่าตั้งแต่สมัยเปิดกล่องนะเพราะว่าโหมดยานรบนี่คือ หาห้องยากมากแต่ก่อน แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผม ไหนๆกลับมาเล่นแล้วก็ขอสักหน่อยเถอะ หวังว่าจะไม่เจอโปรนะแบบนี้ มึนหัวไหมครับ กูมึนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูซื้อมาแพงนะลำเนี้ยมึงอย่า เพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง <laughs> ปี เป็นไงวู้ วู้ ควงไปก่อน ตาลายเล็กน้อยถึงปานกลาง
None will escape.
ตาย
Error detected.
ไป
Blast doors opening.
แตกนะ แตกนะโอ้โหออกมา ฮึบ การหลบหลีกแบบ ซุปเปอร์ โอ้โหมีบอทด้วยเหรอวะ เฮ้ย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  มีชื่อขึ้นอย่างนี้ ใช่เลย มีชื่อขึ้นอย่างนี้ใช่เลย
I fear we must part.
เฮ้ยโอ้โหอันนี้คืออะไรอะ เป็นเป้าหมายอย่างนี้เราควรจะยิงปะ
You must persevere without me.
เราควรจะยิงนะ เราควรจะยิงนะ
Alert. Critical damage detected. Destruction imminent without immediate intervention.
โอ้โหว่ะ เฮ้ย
Urgent.
โคตรเท่ มาครับโอ้โหนี่เลยเรา อัปเกรดการ์ดแบบว่าครบถ้วนเรียบร้อยนะโอ้โหแล้วก็เราไปเล่นเป็นสายดาบนะครับผมมาเริ่มที่ darth vader ก่อนเลยในโหมดของฮีโร่กับวายร้ายไงคือถ้าช่วงที่เปิดตัวแรกๆเลยเนี่ยมันจะให้เราตีแบบว่า มันจะมีตัวเป้าหมายอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเราต้องไล่ตีเป้าหมายให้ได้นะ คนที่ตกเป็นเป้าหมายคือแบบหนีอย่างเดียวเลยนะบางเกมนี่ตึงแบบว่า ไม่จบสักที ครึ่งชั่วโมง แม่งก็ไม่จบหนีกันอยู่นั่นแหละ คนหนีเก่งๆนี่คือจบเลยอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยงึบ โอ้ย อะไรพี่บีบคออุ้ยไม่โดนไม่โดนกูฟันซะเลยโหแล้วเลือดเราอย่างยาว เออ เออ <laughs> มั่วจัดแล้วตีนี่คือแบบ ว้าวว้าวว้าว ว้าว โอ้โหเห็นปะ stamina เราดอดแดงๆเนี่ยเราหมดแล้ว ถ้าเราตีเยอะๆก็คือเราจะกันไม่ได้เลยนะครับ มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยมึงผลักไกลขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ไม่ตายปะน่ะตายปะไม่ตายจริงด้วย บีบคอ พาลงไปไม่ลง ปึ๊บ เพิ่มหลอดเลือด ขว้างดาบเข้าไป เออ สวยเฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยป่ะเดี๋ยวไปเล่นตัวอื่นบ้าง ถ้าแบบว่าถ้าเราตายเดี๋ยวถ้าผมตายก็จะพยายามหยิบตัวอื่น เล่นให้ดูนะครับผม มาเล่นให้เยอะๆถ้าเรากากก็จะได้เล่นจะได้ดูหลายตัวหน่อย งงอยู่เอ้ยโอ้โหเอ้ย เฮ้ยผมกำลังเนียนเลยตะกี้ถือว่าไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับผมโอ้โห นี่มัน โครงสร้างเราชมฉากกันสักหน่อยไหม ขอไตหน่อยครับ ขอไตหน่อย โอ้โห เฮ้ยใส่ skill ผลักมาแน่เลยเพื่อนอ่ะ แบบว่า buff ท่าแบบว่า เฮ้ย แทง แทง แทงโซโลเหรอปั่นนะปั่นนะ ปั่นนะ อะไรอะไร ฮึ แพ้วแพ้วอุ๊ยอุ๊ย stamina หมด ไปละ แทงอุ้ยโหมันเก่งนะเนี่ย แล้วมันเก่งว่ะ <laughs> ปาละ ปาละ ปั่นเลย เข้ามาดิ เอานะเอานะ ไปได้ปะ ตกแล้วปะเพื่อนพาตกแล้วปะ แทง <laughs> ง้างสี่แขนแทงไงโคตรชอบเลยท่าเนี้ย โอ้โหโคตรเท่ วิ่ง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  เฮ้ยขวาหรือซ้ายไปขวากับเวเดอร์แล้วกัน2-2นี่แน่ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยโอ้โหมันเก่งจังวะโอ้โห อุ้ย แทงไม่ได้ที่แคบ ที่แคบต้องหมุน โอ้โหมันเก่งมากเลยเว้ยโซโลคนนี้เว้ย เก่งเหรอ อ้าว อ้าวผัวไปแล้วเหลือเมีย นี่แน่ <laughs> เฮ้ย ไปละ ปั่น เฮ้ยโดนตีหลัง โดนยิงหลัง เดี๋ยว โดนยิงหลัง โอ้ โซโลมันโหดมาก ไปละ ยิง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  แทง โดนยิงหลังเนี่ยโดนยิงหลังเนี่ย <laughs> ดาบมันเท่มากเลยอ่ะเขาดูกูเนี่ยโคตรชอบเลยเป็นผมชอบทุกตัวจริงๆว่ะฝ่ายซิดเนี่ย ผ้าคลุม ปลิวสวัย โอ้โหทำภาพโคตรดีอ่ะ เก็บปาด ปาด ลำดาบ เราแบบว่ามาชมบรรยากาศนะครับแพ้ชนะช่างมัน <laughs> แค่ดูภาพกับท่าทางได้เล่นเป็นตัวละครนี่ก็ โคตรเท่ละ โอเค มา โอ้ย <laughs> ช็อตเลยกูช็อต ต่อย ดาบเราแรงมาก อย่าให้ได้โดน จี จี โอ้ย เก่งนักใช่ไหมเฮ้ย โห stamina เกือบหมด buff ดาบก่อนเอ้ย จะล่วงนะโอ้โห ชิบหาย buff ดาบไปแล้วด้วย ขอเป็นพวกดาบมาได้ไหมไม่ชอบเลยปืนเนี่ย จีเลยช็อต มา <laughs> เฮ้ย ลูกเขอ ไปละโซโลนี่แม่งโหดจัด มึงจะแบกทีมนะเนี่ยโซโลเนี่ย เกมนี้แม่งตึงอยู่นะ ช่วงเมื่อก่อนที่เล่นๆนี่ใครเล่นกากๆนี่โดนด่าด้วยนะครับ แบบว่า ช็อตเลยตายไม่ตายเฮ้ย โอเค โอเค จิ้มไง เป็นสายแทง แหมท่าแต่ละคนนี่มันไม่เหมือนกันด้วยนะ โหโคตรเท่เลยว่ะชอบจัด แทง แทงแทงแทง โคตรมั่วเลยเฮ้ย โอ้โหด่านแคบๆเฮ้ยโอ้โหที่หนึ่งด้วยนะเราเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ แทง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  <laughs> รวมกันเราอยู่ไงเพื่อน เฮ้ยโดนใบชิบหายละ ถ้าโอบิวันจะคือเป็นการใบนะครับ จี แรงนะแรงนะสองทีตายนะ อุ้ย <laughs> เกือบตายกู โอ้โหเฮ้ย จี ช็อตลงไปเลย <laughs> ตายไหม <laughs> โดนช็อตตายเว้ย มา ไอ้น้อง ตายนะ ตายนะตายนะ โอ้โหน่าสงสารจัด คือต้องรวมกันนะครับไม่งั้นแบบว่าแยกอย่างนี้คือตายแน่นอน นอกจากแบบว่า 1-1 กันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> kylo ren โอ้โหเอาว่ะ ก็โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Star Wars Battlefront 2 โอ้โหยังมันอยู่นะแล้วก็ห้องอาจจะหายากนิดนึงต้องไปมุดเซิร์ฟเยอรมันเล่นเอานะครับถึงจะได้เล่นทุกโหมดนะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังเล่นอยู่หรือว่าอยากจะกลับมาเล่นเนี่ยก็กลับมาเล่นได้นะแล้วก็ลองคอมเมนต์กันไว้ดูว่าคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้นะครับผมก็โอเคยังไงสำหรับวันนี้เนี่ยหากใครยังไม่กดไลค์และ Subscribe ให้ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับผมก็ต้องขออภัยนิดนึงช่วงนี้อาจจะเป็นการเอาเกมเก่าเนี่ยมาลองเล่าใหม่กันนะครับผม เพราะว่ามันก็ยังมันอยู่นะยังเป็นเกมที่ผมสนุกกับมันอยู่ก็เลยอยากจะนำเสนอนิดนึงไว้ในช่องหน่อยนะครับเดี๋ยวรอเกมใหม่ๆมาก็จะหยิบมาเล่นกันให้ดูเหมือนเดิมแหละนะก็โอเคครับยังไงสำหรับ part นี้เนี่ยก็ต้องจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมขอบคุณมากครับ